ครับเรื่องเนื้อสัตว์ต่ออีกนิดเดียวสั้นๆก่อนจบนะฮะไอตัวเนื้อสัตว์มันจะมีตัวแสบตัวหนึ่งที่เรียกว่า อีโคไลนะครับ อีโคไลเนี่ยมันอยู่ใน มันจะทำให้เราปวดท้องนะครับแล้วก็ท้องเสียแล้วก็เลือดออกด้วยนะครับเลือดออกแล้วก็เราเจอเลยเลือดเวลาเราไปถ่ายนะครับแล้วก็อาเจียนรุนแรงเป็นไข้นะครับแล้วก็ไตก็จะก็จะ พิการได้แล้วก็สุดท้ายอาจจะไตวายแล้วก็เสียชีวิตได้เลยทีเดียวนะครับงั้นไอ้ตัว อีโคไลนี่ตัวแสบมากนะครับทีนี้ อีโคไลเนี่ยมันมักจะอยู่ในอาหารดิบนะครับอย่างเช่นน้ำสกปรกนะครับหรืออย่างเช่นเนื้อที่ปรุงปรุงไม่ดีหรือผักที่เรากินดิบนะครับคือหมายความว่าเราไม่ต้องปรุงสุกแต่เราล้างไม่ดีพอไอ้ตัวนี้มันจะมีอีโคไลแล้วมันก็จะทำให้เกิดอาการแบบนี้อันนี้เป็นตัวแสบระดับโลกเลยนะฮะทั่วโลกนี้กลัวเรื่องอีโคไลกันมากในเมืองไทยก็เช่นกันเราก็จำเป็นจะต้องกลัวเรื่องอีโคไลมากเช่นกันนะครับคราวนี้อีโคไลเนี่ยเวลาเราจะฆ่าเชื้อเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้ความร้อนนะครับแต่ว่าเวลาเรากินสเต็ก <laughs> เราก็อาจจะมีความชอบต่างกันบางคนก็ชอบสเต็กไม่ต้องสุกมากนะที่เราถ้าเราเรียกตามลำดับนะฮะไม่ต้องสุกมากเราก็จะเรียกว่า rare ใช่ไหมครับจากนั้นก็จะเป็น medium rare จะเห็นว่าในภาพด้านซ้ายมือที่เป็น rare ในเนื้อยังจะเป็นสีแดงๆอยู่เลยนะครับถ้าเป็น medium rare เนี่ยเนื้อก็จะเป็นสี ชมพูนะฮะหรือถ้าเป็น medium well เนี่ยเนื้อก็จะออกเป็นสีขาวๆนะถ้าเกิดสุกมากเนี่ยก็จะเรียกว่า well done นะมันก็จะมีคนชอบที่ไม่เหมือนกันแต่ฝากไว้เลยว่าถ้าเราจะฆ่าเชื้ออีโคไลให้ให้ได้จริงๆเนี่ยนะครับเราก็จะต้องฆ่าเชื้ออีโคไลที่ ระดับนะครับเจ็ดสิบเจ็ดองศานะครับมันถึงจะฆ่าเชื้อโทษครับ ระดับ ตั้งแต่เจ็ดสิบสององศาขึ้นไปนะครับมันถึงจะฆ่าเชื้อได้ ดีพอนะครับซึ่งก็ก็คือเราก็ควรจะต้องกิน well done นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะฮะคนเนี้ยก็จะชอบกิน ลักษณะที่เป็น rare มากกว่านะครับในภาพด้านขวามือมันถึงมีการล้อเลียนเลยบอกว่าถ้าใครชอบกินสเต็กแบบที่เป็น medium well หรือ well done เนี่ยจะเลิกคบนะฮะ unfriend หรือจะบล็อกไปเลยนะฮะไม่ให้มาคบด้วยอันนี้ก็จะเป็นการต่อสู้ เรื่องของ สุขอนามัยนะฮะกับความนิยมของผู้บริโภคในสหรัฐอเมริกาก็เล่าสู่กันฟังครับว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับเนี่ยนะครับแล้วก็เวลาเราทำสเต็กเนี่ยครับเติมไปเป็นข้อมูลอีกนิดหนึ่งสำหรับเรื่องโลจิสติกก็คือ เวลาเราสั่งสเต็กทำไมเราต้องรอหนังของสัตว์เนี่ยมาอยู่ตรงช่องว่างระหว่างเซลล์นะไปอยู่ตรงช่องว่างระหว่างเซลล์แล้วพอเรา เราเราเราย่างเสร็จเนี่ยครับเขาจะต้องทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีให้น้ำที่มันอยู่ในช่องว่างระหว่างเซลล์เนี่ยซึมกลับเข้าไปอยู่ในเซลล์นะครับแล้วเวลาเรากินเนี่ยจะอร่อยเพราะงั้นถ้าย่างเสร็จปั๊บส่งมาให้เราเสิร์ฟเรากินเลยมันอาจจะรู้สึกร้อนดีแต่ว่าน้ำเนี่ยมันจะอยู่ในช่องว่างระหว่างเซลล์พอเราเอามีดตัดลงไปเนี่ยน้ำก็จะมานองอยู่ที่ที่จานนะครับมันก็จะไม่ได้เกิดภาวะชุ่มชุ่มน้ำหรือจุยซี่นะครับเพราะงั้นจะจำเป็นจะต้อง มีการทิ้งไว้ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีเพื่อที่จะทำให้น้ำมันซึมกลับเข้าไปในเซลล์ ของเนื้อสัตว์นะแล้วเราจะกินอร่อยขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กน้อย โอเคพูดถึงเรื่อง อีโคไลมาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตมาที่ตัวต่อไปซึ่งสำคัญมากเลยกับการจัดการโลจิสติกนะโดยเฉพาะใครที่ชอบกินหน่อไม้นะครับไม่ควรพลาดเรื่องนี้เพราะว่าอันนี้อันตรายมากเรียกว่า Clostridium botulinum นะครับ Clostridium botulinum นี่จะอยู่ในสารอาหารหลายชนิดที่มันเป็นของดิบนะครับนะแล้วมันก็ถ้ามันเข้ามาเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยาหลายส่วนกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับเกิดปัญหา เจ็บปวดที่ท้องอย่างรุนแรงนะครับ ตาเบลอนะครับสุดท้ายถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับในซึ่งปัญหาจาก Clostridium botulinum ในบ้านเราที่เจอมากที่สุดเนี่ยก็คือหน่อไม้ปี๊บแบบนี้แหละครับเนี่ยคือกระบวนส่วนหนึ่งของกระบวนการโลจิสติกนะครับคือหน่อไม้ปี๊บเนี่ยมันจะมีปัญหา Clostridium botulinum หลายครั้งนะครับ คราวนี้เขาก็มีการโฆษณาอยากให้ดูที่วงไว้ในในช่องนะครับเห็นไหมฮะเขาบอกว่าร้านนี้จำหน่ายหน่อไม้ปี๊บแบบปรับกรดเห็นไหมอยากจะให้ขีดเส้นใต้ตรงคำว่าปรับกรดจะทำหน่อไม้ปี๊บให้ปลอดภัยจาก Clostridium botulinum ทำอย่างไรคำตอบก็คือต้องปรับกรดนะครับ คืออาหารเนี่ยมันจะมีความเป็นกรดสูงหรือกรดต่ำเนี่ยแตกต่างกันนะครับยกตัวอย่างเช่นอาหารที่มีความเป็นกรดสูงก็อย่างเช่น อาหารที่มีความเป็นกรดสูงก็อย่างเช่น สับปะรดอย่างเงี้ยมีความเป็นกรดสูงนะครับเชอร์รี่เลมอนอย่างเงี้ยมีความเป็นกรดสูงถ้ามีความเป็นกรดต่ำก็อย่างเช่นหน่อไม้อย่างเช่นเห็ดอย่างเช่นนมอย่างเช่น ผักเขาเรียกอะไรนะครับกระหล่ำ ดอกกระหล่ำนะครับอย่างเช่นข้าวโพดอันนี้คือมีความเป็นกรดต่ำซึ่งไอ้มีความเป็นกรดสูงกับมีความเป็นกรดต่ำเนี่ยมันไปสัมพันธ์กับอุณหภูมิที่ต้องใช้ในการฆ่าเชื้อไอ้ Clostridium botulinum คือถ้าเราเป็น ผักและผลไม้ที่มีความเป็นกรดต่ำเนี่ยเราต้องใช้ความดันสูงมากนะครับในการที่จะฆ่าเชื้อนะครับจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับเราต้องใช้ความดันสูงมากในการที่เราจะฆ่าเชื้อ Clostridium botulinum Clostridium botulinum นี่ฆ่าเชื้อที่ร้อยองศาไม่ตายนะต้องไปใช้ความดันช่วยด้วยต้องไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดองศา งั้นแต่ว่าเวลาชาวบ้านทำกันอย่างเงี้ยครับมันไม่ได้มีความดันก็เป็นการฆ่าเชื้อปกตินะครับอย่างที่เราเห็นในรูปในการทำหน่อไม้ปี๊บเพราะฉะนั้นมันฆ่าคลอสตริเดียมโบทูลินุมไม่ตายนะครับมันจะมีเหลือสปอร์ไว้และเดี๋ยวมันก็จะไปเติบโตต่อไปได้เมื่อมันฆ่าเชื้อคลอสตริเดียมโบทูลินุมไม่ตายเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องเปลี่ยนมันจากที่มันเป็น ผลไม้หรือผักที่เป็นกรดอ่อนให้เป็นผักที่ผลไม้ที่เป็นกรดเข้มข้นก็คือจะต้องเติมกรดลงไปนะครับเพราะงั้นก็อยากจะย้ำว่าเวลาเราทำหน่อไม้ปี๊บเทคนิคการทำที่สำคัญก็คือเราต้องเติมกรดลงไปเราถึงจะสามารถเก็บรักษาและก็ปลอดภัยจากคลอสตริเดียมโบทูลินุมได้อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยที่อยากจะฝากนะครับเป็นความรู้เรื่องการจัดการโลจิสติกส์สำหรับสินค้าเกษตร เช่นเดียวกันมีบางคนชอบทำกระเทียมสับในน้ำมันพืชกระเทียมสับเนี่ยมันมีความความยังไม่สุกเนอะยังไม่ได้คือยังไม่ได้ผ่านการปรุงนะครับไม่ได้ผ่านการฆ่าเชื้อเพราะงั้นมันมีโอกาสมากเลยที่จะมีคลอสตริเดียมโบทูลินุมเนี่ยติดมากับดิน แล้วกระเทียมเนี่ยก็ไม่เปรี้ยวใช่ไหมครับเมื่อกี้เราบอกแล้วคลอสตริเดียมโบทูลินุมไม่ชอบกรดเพราะงั้นเราก็ต้องทำหน่อไม้ให้มันเป็นหน่อไม้กรดนะครับแล้วก็แล้วก็มันสัมผัสกับออกซิเจนนะครับเพราะงั้นไอ้การ ปรับกระเทียมด้วยน้ำมันพืชเนี่ยมันอาจจะลดข้อสุดท้ายก็คือไม่ไม่สัมผัสกับออกซิเจนเพราะน้ำมันพืชไปคลุมอยู่แต่ว่ามันยังไม่ได้ลดเรื่องความดิบของของกระเทียมใช่ไหมครับไม่ได้ลดเรื่อง ความไม่เปรี้ยวของกระเทียมนะครับเพราะงั้นมันก็เลยกลายเป็นปัญหาเพราะงั้นถ้าเราจะทำไอ้กระเทียมแช่น้ำมันกระเทียมสับแช่น้ำมันพืชเนี่ยต้องไปปรับกรดของกระเทียมก่อนนะครับว่าไปเอากรดมะนาวมาใส่นะครับแล้วถึงจะค่อยไปแช่น้ำมันพืชนะครับมิฉะนั้นก็จะเกิดปัญหาคลอสตริเดียมโบทูลินุมแบบเดียวกับ หน่อไม้ปี๊บได้นะครับ